คุณผู้ชมคะเมื่อวานค่ะวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแฟนคลับของสาวแตงโมค่ะเขาก็มีการนัดรวมตัวที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะเวลาประมาณ เก้านาฬิกาค่ะเพื่อที่จะมีการจัดทำพิธีทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันนะคะกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมค่ะโดยตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมีเพียงแค่บรรดาแฟนคลับของสาวแตงโมเท่านั้นใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ต่อยดายศค่ะพี่ชายของแตงโมเนี่ยก็มีการเดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะคะใส่เสื้อสีชมพูกางเกงสีขาวค่ะมาพร้อมกับช่อดอกไม้ก็คือดอกทานตะวันนะคะเป็นช่อสีโอรสซึ่งเป็นสีโปรดของแตงโมค่ะจากนั้นค่ะนางสาวมาดีพระนนทนันนะคะหรือว่าคุณกิฟต์เนี่ยประธานชมรมริบบิ้นขาวซึ่งเป็นตัวแทนแฟนคลับของแตงโมค่ะก็มีการจัดพิธีนะคะรวมถึงมีการนำภาพวาดของแตงโมซึ่งเป็นฝีมือของแฟนคลับตัวน้อยๆค่ะชื่อว่าน้องพันดาวอายุแปดปีเท่านั้นค่ะน้องเองเนี่ยวาดกับมือเลยนะคะเพื่อที่จะมอบให้กับพี่ต่อยด้วยนั่นเองค่ะนอกจากพี่ชายแล้วก็มีคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยก็มีการเดินทางมาร่วมพิธีด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยบอกว่าเขาเองเนี่ยมาเป็นตัวแทนของแม่แตงโมแล้วก็สสเต้นะคะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับพิธีเมื่อวานนี้ค่ะพี่ชายแตงโมเนี่ยเหมือนเขาก็เป็นประธานนะคะมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนทั้งหมดห้ารูปที่วัดปากน้ำนนทบุรีแล้วก็วัดพระพราสิริวิทยานะคะแล้วต้องบอกว่ามีการสวดมนต์เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมด้วยนะคะในส่วนของนางสาวมาดีค่ะตัวแทนของแฟนคลับนะคะก็ได้มีการกล่าวบอกว่าชมรมริบบิ้นขาวเนี่ยก็คือมาจัดทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันให้แตงโมตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้ค่ะก็คือมีการไปเชิญดวงวิญญาณบริเวณจุดพบร่างแตงโมด้วยนะคะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาทีนี้ค่ะเขาบอกว่ามันเกิดปรากฏการณ์บางอย่างนะคะตอนที่วนธูปในน้ำเนี่ยเพื่อที่เหมือนจะอัญเชิญดวงวิญญาณนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ย รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เหมือนไล่ตามนิ้วขึ้นมาโอ้โหคุณผู้ชมค่ะแล้วเธอเองก็บอกว่ารับรู้ได้เลยว่าแตงโมเนี่ยตามมาแล้วแล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าเออคือเหมือนเมื่อวานเนี่ยมีแฟนคลับทยอยเดินทางมาเป็นจำนวนมากเลยค่ะทางที่งานเนี่ยมันก็จัดขึ้นกระทันหันนะคะแล้วก็เพิ่งประกาศออกไปด้วยหลังจากที่จะมีการจัดงานครบรอบหนึ่งร้อยวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทางชมรมเองเนี่ยเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะด้วยการทำบุญให้เด็กพิการด้วยที่แตงโมเคยไปทำบุญครั้งที่ยังมีชีวิตนะคะในส่วนของเรื่องคดีความเนี่ยเธอบอกว่าอยากจะให้เรื่องเนี่ยมันจบเร็วๆแม้ว่าทางกลุ่มเองจะไม่เชื่อนะคะว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุก็ตามค่ะแต่ยังไงก็ต้องยอมรับผลการตัดสินของศาลแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะส่วนที่ เหมือนจะเป็นบริเวณศาลาเนาะศาลาท่าเรือเนี่ยก็คือทางกลุ่มจะขออนุญาตใช้สถานที่กับทางเทศบาลนนทบุรีค่ะเพื่อที่จะขอตั้งรูปของแตงโมจนครบวันที่น้องตกเรือเสียชีวิตไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีหน้าเลยนะคะเรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยเขาก็เลยจะขอใช้พื้นที่นี้ค่ะเพื่อที่จะรำลึกถึงแตงโมนะคะเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม